รับรองว่าวันนี้นะคะพริ้งจะรับหน้าที่เปลือยพี่ออฟจนหมดเปลือก
เฮ้ยเปลือยอะไร
ท่าเต้นของผู้หญิงมันเยอะไงแล้วเรามันบังเอิญไปถนัดสอนท่าเต้นผู้หญิง นี่ทำไม่ได้เหรอมาพี่ออฟโยกย้ายสายสะโพกให้ดู
อยู่ข้างหลังเนี่ยขวาขวา
ขวา
เราก็จะมาเล่นโบว์ลิ่งกับผู้โชคดีทั้งหมดนะครับโอ้โหมีหลายเลนมากเราก็จะไปป่วนพวกเขา
ใจ เหนืออีสานภาคกลางภาคใต้
มาร่วมในงานแถลงข่าวของนโยบายใหม่ของบริษัท True Fantasia เลยค่ะ
สวัสดีค่ะแฟนๆ Sabay Zone วันนี้เราเปลี่ยนมาดูความเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ของวงการเพลง กับโปรเจกต์ล่าสุดของบริษัท True Fantasia กันบ้าง กับงานเปิดตัวนโยบายใหม่ที่ดึงเอาทีม music production แถวหน้าของเมืองไทย มาร่วมงานกับศิลปินค่าย True Fantasia เราไปชมบรรยากาศกันเลยค่ะ
คือให้น้องๆ AF ได้ออกผลงานมากขึ้น ปีนี้ก็น่าจะนะครับผมประมาณว่าน้องๆ อย่างน้อยสัก เกินครึ่งถึงอาจจะถึงสัก 60-70%น่าจะได้ออกผลงานปีนี้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Sabay Zone วันนี้นะคะโบ AF5 นะคะก็อยู่ที่นี่อาคารทิปโก้ในหอประชุมนะคะ มาร่วมในงานแถลงข่าวของนโยบายใหม่ของบริษัท True Fantasia เลยค่ะรู้สึกตื่นเต้นกับข่าวนี้มากๆเลยค่ะสำหรับส่วนตัวแล้วโบก็เคยได้ร่วมงานกับพี่บอยโกสิยพงษ์ไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยไม่ว่าจะได้ร่วมมีโอกาสร่วมงานกับโปรดิวเซอร์ท่านไหนโบก็รู้สึกดีใจแล้วก็ ตื่นเต้นมากๆค่ะยังไงก็ฝากบริษัท True Fantasia ด้วยนะคะสำหรับ สิ่งใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในบริษัทเราเร็วๆนี้ค่ะ
น้องโบ AF5 เขาก็เป็นตัวแทนศิลปิน AF ฝากให้แฟนคลับได้ติดตามโปรเจกต์กันไปแล้ว แต่สัปดาห์หน้าเจ๊จะพาไปติดตามอย่างต่อเนื่องแน่นอน กับการบุกเบื้องหลังการพูดคุยงานกับทีม music production จะเป็นยังไงนั้นสัปดาห์หน้าเจอกันค่ะ ข่าวเนี้ยไม่พูดเยอะแค่จะบอกว่าเจรีวายเทปคอนเสิร์ตของน้องๆ AF5 รอบที่ 2 รอไว้แล้ว เหลือก็แต่ให้แฟนคลับมาชมเท่านั้นเองไปชมเลยค่ะ สวัสดี
จากคนเอาใจใจตัวเองทุกทีต่อจากนี้จะเอาแต่ใจเธอคนเดียวไม่มีแล้วคนเดิม ขอเริ่มต้นใหม่ อยากขอบคุณอะไรอะไรที่ทำให้กันคนที่กันให้ฉันมีฉันไม่อยากละอายฉันจะดีพอ ให้สัญญา จะขอทำเพื่อเธอ อยากมีเธอไว้ ทุกวัน